สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดรามคำแหงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ก็พอดีเพิ่นจอดรถไว้ทางในพู้นนะครับ ก็ย่างออกมาข้างนอกมาหาเบิ่งสถานที่นะครับ มาถ่ายอัปเดตสถานที่ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หลังจากที่เมื่อวานนี้ไม่มีเวลาถ่ายเลยนะครับ ต้องบอกว่าบ่มีเวลาเลย เพราะว่าเวลาคือแบบรันไปเรื่อยๆเลยเดะครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยบ่ได้มีเวลา มื้อนี้ก็เลยได้มีเวลามาถ่ายนะครับ นำมันก่อนหมู่เลย นี่นะครับ พื้นที่มื้อนี้ก็ค่อนข้างเวิร์กเลย <coughs> นะครับ ทางข้างหลังก็สิเป็นวัด หลังคาวัดทางพู้นในหลืบนั่นนะครับ ไฟอิหยังเพิ่นก็ประดับประดาขึ้นเรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่ไง ออกมาทางนี้มันเป็นพื้นที่โล่งอยู่ ข้างหน้าจะเป็นของขายเหรอ หรือว่าอะไร ทำไมเขามีเต็นท์กางไว้ อ๋อ นี่ไง แม่นล่ะครับพี่น้อง วันนี้นะครับแขกรับเชิญนะครับ มีพี่เพชรสหรัฐ แล้วก็พี่มอส คำหมากบินนะครับ ชมสุดยอดคอนเสิร์ต มื้อนี้น่าสิเลิกเที่ยงคืนเป๊ะๆนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ เอ๊ะ เป๊ะหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนครึ่ง ชิงช้าสวรรค์ก็มีพี่น้อง พื้นที่ติดถนนนะครับ แต่ว่าเขาเอิ้นอิหยังนี่แถวนี้ รามอินทราหนึ่งหกหกเหรอ ฝั่งตรงข้ามเหรอหรืออะไร แต่ว่าผมสิย่างไปเดินเล่นตลาดน้ำอยู่นะครับ น่าสิลองโทรหา อั่น คุณหญิงเบิ่งว่าคุณหญิงตื่นหรือยังนะครับ ถ้าตื่นแล้วก็เดี๋ยวสิได้ไปย่างตลาดน้ำนำกัน อยู่นี่มันติดตลาดน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละ ขวัญเลี่ยมบ่ หรือเปล่านะครับ พอดีเปิดเบิ่งใน map ใน Google นะครับ ย่างไปก็ฮอด เพราะว่าใช้เดินไปประมาณสามนาทีครับ ใน อ่า โทรศัพท์ บอกระยะทางนะครับ ตอนนี้หลายคนก็ไปหาย่างเล่นหาเที่ยวหาอยู่ อ่า บ่อนอยู่บ่อนซนนะครับพี่น้อง ร้อนอีหลี ตอนนี้คือหลอยมาถ่ายคลิปผู้เดียวก่อนนะครับ ฝั่งทางพี้ก็สิเป็นรถครัว ตั้งข้าวนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเฮ็ดกับข้าว ตื่นมาแต่เช้าผมก็ไปหาซักผ้านะครับ อยู่พู้น หลัง ข้างหลังทางร้านร้อยแปดช็อปนะครับ ซักผ้าเสร็จตากผ้าแล้วก็ย่างออกมาถ่ายคลิป หลายคนก็พักผ่อน แต่ว่าทางด้านใน <coughs> ทางด้านในตอนนี้ก็บ่มีไผอยู่นะครับ มีแต่รถจอด บอกได้คำเดียวว่าออกแดดมีดำแน่นอนนะครับ พื้นที่ก็สิมีประมาณนี้ครับ ถ่ายทุกมุมทุกแจเรียบร้อยแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ คาดว่าคืนนี้คนสิเต็มอั้นตันนะครับ พื้นที่ก็กะเบิ่งก็ราวราวหมอชิตนะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน พอปานกันกับหมอชิตเลยนะครับพื้นที่ อาจจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ ทางพู้นก็สิเป็นซุ้มประตูวัด วัดบางเพ็งใต้นะครับ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งจักหน่อย แล้วจะไปปิดคลิปแถวนั้นนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้สิเป็นบ่อนจอดรถบางส่วนนะครับ บ่บางส่วนดอก หลังจากที่เขาเอาของลงฝั่งนั้น เดี๋ยวเราก็ขับมาแถวนี้นะครับ ตรงนี้สิเป็นห้องน้ำนะครับ เพิ่นเหมาไว้ให้ มีหนึ่งห้องนะครับ เข้าได้ตลอดเวลาเลย นะครับ บ่อนจอดรถ พู้น หลายคนก็ตากผ้าตากแพร แต่ว่าผมเฮ็ด อ่า เวียกแล้วก่อนหมู่นะครับ แดดวันนี้ยอมรับว่าร้อน ร้อนมาก ๆ แต่ว่าเว้าถึง อ่า ความอำนวยสะดวกต่างต่างนะครับ คือมื้อนี้คือโอเคเลย นะครับ อยู่ติดวัดเลย ฝั่งนี้วัด อั่น อ่า บ่แม่นฝั่งนี้หลังวัดนะครับ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ่ายให้เบิ่งพาทัวร์พื้นที่นะครับ ไปไสมาไสฮอดบ่อนใด ก็ตามคอนเซปต์เดิมคือต้องพาทัวร์พื้นที่นะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่เว้าหยังหลายครับ ก็สิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ในมื้อนี้หาบ่อนเที่ยวก่อนเด้อพี่น้อง บ่อนใกล้ใกล้นี่ล่ะ บ่เอาไปไสดอก บ่ต้องขึ้นรถย่างไปเอานะครับ มันมีพื้นที่อยู่ บ่อนขายสังฆทานขายดอกไม้ก็มี เพอร์เฟกต์ เป๊ะปังเวอร์ โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย